อ้าวสวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาตกใจหมดเลยนะฮะอ้าวขอต้อนรับคุณผู้ชมท่านครับเข้าสู่รายการ Extra Time with SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับผมวันนี้ผมริกกี้ครับอยู่ที่นี่เลยฮะนี่ เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์สาขาเอกมัยนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้ครับผมมีนัดกับ ขุนพลกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ด นะฮะกับภารกิจติดตามชีวิตครับ One Day with SCG เมืองทองยูไนเต็ดซึ่งจะเป็นใครนั้น แม่ตอนนี้ ยังไม่เจอตัวเลยฮะนัดเอาไว้ 11 โมงโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตไปหาก่อนแล้วกันนะฮะ เฮ้ยโอ้โหสวัสดีครับโอ้โหนี่นะฮะคนที่ผมนัดเอาไว้วันนี้เนี่ยภารกิจที่เรานัดกันมาเนี่ยนะฮะกับช่วง One Day with ไอซ์ กัมพลเนี่ยนะฮะมันมี เกมกิจกรรมที่อยากจะแนะนำให้หลายๆคนได้รู้ว่าเหมาะกับไอซ์มากเหมาะกับไอซ์มาก
มันยังไงมันเข้ากับการแต่งตัวหรือเปล่าหรือยังไง
มันไม่ได้เข้าอะไรแต่มันเข้ากับ ชื่อของไอซ์มาก
ทำไมมีอะไรเท่
แน่นอนเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่า
ได้ได้
มาไปดูเลยครับไป มาออกมาเลย เมื่อไอซ์มาอยู่กับไอซ์สเก็ตแล้วเป็นยังไง
ประมาทนิดนึง
เบื้องต้นเลยอันดับแรกเลยเล่าถึงเส้นทางของฟุตบอลก่อนไอซ์ก่อนจะมาอยู่ราชวินิตเนี่ย คือไปเล่นบอลที่ไหนมา
อยู่ภูเก็ตเลยเป็นนักเรียนธรรมดานักเรียนเนี่ยก็เรียนแต่ว่าเราชอบในความส่วนตัวที่ชอบบอล
ตอนแรกเป็นผู้รักษาประตูเลยป่ะหรือว่าเป็นแบบ ผู้เล่น
ตอนแรกก็เตะก่อนแต่ว่าพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยเตะแล้วบางทีเราก็เซ็งๆอ่ะเพื่อนไม่ส่งลูกให้ว่ะเป็นประตูอ่ะแม่งได้รับบอลเลย
เสน่ห์ของมันเนี่ยผู้รักษาประตูอยู่
ผมว่าไหวพริบอันดับหนึ่งเลยมือต้องไวไวจริงๆต้องไวตลอดทั้งมืออย่าจบไม่ใช่ไม่แบบว่าไหวพริบไงมันต้องมีนะเพราะว่าคือบางทีเขายิงมาอย่างเงี้ย เราจะแบบถ้าไม่มีไหวพริบแบบปฏิกิริยามันจะไม่สั่งการ
เดี๋ยวลองทดสอบความไวนิดนึง
มาชกตัวนี้ เป็นไง
ถือว่าไวอยู่ถือว่าไวอยู่
ไม่ เราก็เรียนพอเรียนม.2 เสร็จจากพระจับพูเราก็ไปเตะบอลเขาตอนนั้นเรามันจะมีแบบพวกกีฬาจังหวัดอะไรเงี้ยเราก็ไปเตะเขาด้วย
อ่า
ปรากฏว่าไปเตะต่างจังหวัดไปแต่ว่ามีแมวมองของ ราชวินิตอะไรเงี้ย
อืม
เขารู้จักกับอาจารย์ที่นู่นเขาก็บอกเฮ้ยสนใจใครสนใจนักบอลคนไหนสนใจขึ้นมาเรียนราชวินิตมาขึ้นมานะ
อ่า
เฮ้ยเรามีโควต้าให้
อ่า
แต่เป็นฟุตซอลนะ
อ่าเป็นฟุตซอลก่อน
ฟุตซอลเราก็ฟุตซอลไม่ดีวะก็เลยตัดสินใจขึ้นมาคือตัดสินใจขึ้นมากับเพื่อน
อ่า
สองคน
อ่า
จนวันสุดท้าย เราขึ้นรถแล้วเราขึ้นรถทัวร์เพื่อนแม่งไม่มา เพื่อนแม่งเทแบบเพื่อนแบบเฮ้ยไม่ไปละ
เอเหรอ
แม่ไม่ไปบอกอ้าวบอกตอนนี้แม่ไม่ไปดีกว่า เล่นอยู่ฟุตซอลได้ปีนึง
อ่า
พอแล้วก็พอขึ้นมา16เราผมมาเล่นฟุตบอลใหญ่เพราะอยู่ฟุตซอลเราไม่ได้เล่นเลยเราไม่ได้ลงเลย
อ่า
เราก็พี่ขอเล่นบอลใหญ่ซึ่งบอลใหญ่ไม่มีประตู
อ่า เออ
มีคนเดียวเราก็เขาก็โอเคเราก็ไปเล่นจนอายุ17เราไปแข่งพวกกีฬาเยาวชนแห่งชาติพวกโค้กคัพพวกอะไรเงี้ย
อ่า อ่า ช่วงนั้นเลยที่ทำให้คนรู้จัก
ใช่แล้ว
ไอซ์กัมพล
พอ17เราก็ขึ้นไปเล่น7สีเลยมีหลายทีมติดต่อมาเลยแต่ก็แบบเราก็ลังเลใจเอาไงดีเอาไงดีเราก็เลยไปกะไปที่ไปอาร์มี่เพราะตอนนั้นจะไปเซ็นกับอาร์มี่
อ่า
แต่ว่า อาจารย์เนี่ย ขับรถพาไป 4-5 คน
เออ
อีก4คนต้องไปเซ็นที่เมืองทอง โค้ชเขาบอกว่าเอางี้แล้วกันเดี๋ยวให้อาร์มี่ไปยืมตัวไปจากเมืองทอง
อ่า อืม
เราก็ ก็ได้ครับปรากฏว่าเราก็เซ็นกับเมืองทองเลย
อ่า
5คน
อืม
แล้วก็ผมก็ออกไปเลยเซ็นจากวันนั้นเสร็จก็ไม่ได้กลับมาเมืองทองเลยนะ วันนั้นปุ๊บก็ยืมตัวเลยก็ออกไปจากวันนั้นก็อีกวันนึงไปซ้อมของอาร์มี่
หายาวเลย
ได้เล่นด้วย
เป็นกิเลนพัดฝูงมาอยู่อาร์มี่
ใช่ได้เล่นด้วยได้เล่นเลย
แล้วก็ได้เล่นเลยเป็นตัวจริงเลย
ได้เล่นเลยเลกแรกอาจจะแบบไปเก็บประสบการณ์อะไรหน่อยแต่พอเลกสองเราเริ่มได้ลง
อ่า ลงทีลงบ่อย
ลงแบบลงบ่อยลงแบบ
ลงตลอดเลย
ทุกแมตช์เลย
อ่า
ก็เป็นแบบ พีคๆอะตอนนั้นอะปีเดียวที่ได้ลงประตูอะ
อ่า ตอนนั้นเมืองทองก็ ผู้รักษาประตูประจำอยู่ก็จะเป็นกวินอยู่แล้ว
ต่อ
อ่ะโอเคก็คุยกันเรื่องเส้นทางของการเป็นผู้รักษาประตูมาตั้งแต่โอ้โหเรียกได้ว่าตั้งแต่เด็กๆจนมาถึงนี่นะประสบความสำเร็จอยู่ในทีมชั้นนำนะระดับประเทศนะอย่าง
ได้
SCG เมืองทองยูไนเต็ดแล้วเดี๋ยววันนี้นะฮะจะให้เป็นผู้รักษาประตูบนพื้นน้ำแข็ง เดี๋ยวช่วงนี้ขอไปเตรียมตัวก่อนนะฮะ ตอนนี้เลย
พี่ได้แล้วผมไม่ได้เลย
ใหญ่ใจอย่างนี้ นี่ฮะ
จับจังหวะลองดูซิ
คุณผู้ชมฮะ
4จังหวะ1 2 3 4
ผู้รักษาประตูทีมเมืองทองฮะโอ้โหอยู่ในสนามนี่บินอย่างกระเทพ แต่พอลงมาลานไอซ์สเก็ตแล้วนี่เหมือนเด็กเพิ่งหัดเดินครับผม
เท้า เหมือนเราเข็นของ
นั่นแหละพอได้พอได้ อ่ะโอเคครับหลังจากตอนนี้ครับเราสองคนนะครับผมริกแล้วก็ไอซ์กัมพลครับได้มาเคาะสนิมปัดฝุ่นนะฮะ
เดี๋ยวนะปัดฝุ่นเนี่ยเรียกว่าพื้นฐานใหม่ว่ะ
เรียกว่าเริ่มต้นกันใหม่เลยก็ว่าได้นะสำหรับการเล่นไอซ์สเก็ตนั่นเองนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมีเนี่ยฮะทีมงานของทางซับซีโร่
ใช่ครับ
มาดูแลการฝึกสอนด้วยนะฮะแนะนำตัวนิดนึงฮะ
ครับผมไกรสอนนิยมวงศ์ครับหรือจิครับดูแลสาขาซับชิโร่เอกมัยสุขุมวิทครับ
วันนี้เนี่ยภารกิจก็คือพาไอซ์มาเล่นไอซ์
อ่า
นะแล้วคุยกันแบบสบายๆแต่ว่าไอซ์กัมพลเนี่ยเขาเป็นผู้รักษาประตู
ยอด อ่า
นะของเมืองทอง วันนี้อยากจะให้เขามาลองเป็นผู้รักษาประตูของไอซ์ฮอกกี้ เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เตรียมอุปกรณ์สำหรับเล่นไอซ์ฮอกกี้ เฮ้ยเดี๋ยวนี้กล้องอยู่ตรงนี้จะหมุนไปไหนเดี๋ยวเรามาวัดดูว่า5ลูกที่ผมจะยิง ไอซ์จะสามารถเซฟได้กี่ลูกครับ ผลสรุปว่าวันนี้ เล่นไอซ์ฮอกกี้ครับโดย ไอซ์กัมพลนะครับเป็นผู้รักษาประตูครับจาก5ลูกสามารถเซฟไปได้2ลูกสุดยอดมากนะครับผมก็ ถือว่าโอเคนะเป็นไงครับ
สำหรับครั้งแรกถือว่าโอเคครับ
อ่ะตอนนี้ครับผมเราสองคนก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับสำหรับการมา เล่นไอซ์สเก็ตนะครับผมซึ่งขอบคุณด้วยสำหรับนะผู้ฝึกสอนนะครับโค้ชจิของเรานั่นเองนะฮะใครสนใจตอนนี้ก็รับฝึกสอนอยู่ที่นี่
ใช่ครับ
เอาละครับเดี๋ยวขออนุญาตเน้นย้ำนะครับกิจกรรมร่วมสนุกนะครับกับการส่งคอมเมนต์ที่โดนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้ท่านเนี่ยส่งคอมเมนต์กันมาเป็นกำลังใจให้กับนักเตะ SCG เมืองทองยูไนเต็ดของเรารวมถึงไอซ์กัมพลด้วยนะฮะ
ครับผม
คอมเมนต์ไหนที่
โดนใจ
ถูกใจโดนใจไอซ์กัมพลนะครับรวมถึงทีมงานของเราเนี่ยก็จะเป็นบัตรเล่นไอซ์สเก็ตที่ซับซีโร่ทุกสาขาเลยนะครับในประเทศไทยนะสาขาไหนก็ได้จำนวน5รางวัลรางวัลละ2 ใบนั่นเองนะฮะเอาไปเล่นกับเพื่อนๆได้เลยนะครับผมก็อยากให้คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะครับว่าเป็นกำลังใจให้กับนักเตะของเราด้วย
หาไหนก็ได้ ลงไป ได้ครับ
นะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะคุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราไปเจออากาศเย็นๆนะฮะตอนนี้ออกมาเผชิญกับความเป็นจริง
ความเป็นจริงร้อย
ตอนนี้อยู่กันตรงไหนวะเอกมัย 21 ครับผมในซอยเนี่ยมีร้านข้าวอยู่ร้านหนึ่งซึ่งก็บอกว่า
เอกมัย21
unseen แล้วก็แบบแพร่หลายในโซเชียลคือคนมากินเนี่ย
จะมา
ชอบมาโพสต์แล้วก็เขาบอกว่าจะขึ้นชื่อเรื่องของ วัตถุดิบโดยเฉพาะเรื่องปูเนี่ยแกงกะหรี่ปูหรืออะไรเงี้ยพวกราดข้าว
กะหรี่
ชอบไหมกะหรี่ปู
กะหรี่ปั๊บ
กะหรี่ปูอ่ะชอบไหม
อ๋อกะหรี่ปู ชอบไหนร้านไหนเอ่ยร้านไหนร้านไหน
นี่ข้างหน้าข้างหน้า อ่ะแล้วตอนนี้ครับเมนูอาหารที่เราสั่งไว้ก็มาอยู่ตรงหน้าแล้วโอ้โห เป็นไง
เยอะเยอะ
ให้เยอะไหม โอ้โหสุดยอดมาก ไม่เหมือนร้านแถว
ขนม
ออฟฟิศ มาจอนร้านมาจอนโอ้โหกินแล้วต้องสั่งเพิ่ม
อ๋อได้เยอะอร่อย
ให้น้อย คือ เนื้อปูเน้นๆแล้วก็แบบปูสดมากแล้วก็ คือกัดไปเนี่ย เต็ม
ปู
แป้ง โอ้ย อ่ะขอบคุณมากด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะครับ One Day with ไอซ์ กัมพลนามสกุลอะไรนะยาว
ปฐมอัครกุล
ๆปฐมอัครกุล
ใช่
นี่นะครับผมผู้รักษาประตูของ SCG เมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็เป็นผู้รักษาประตูทีมชาติด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับไอซ์ด้วยแล้วกันนะครับอุ๊ย เอาอีกแล้ว โอ้โห
มุกเดิมอีกแล้วมุกเดิมอีกแล้ว
ลืมจริงๆลืมเป๋าตังค์
ลืมบอกครับ
ลืมว่ามันรถ
ไอ้กุญแจรถพี่อยู่ไหนครับผมเดี๋ยวผมไปให้
ต้องไปเอา เป๋าตังค์ก่อนงั้นมื้อนี้ก็รบกวนไอซ์ก่อนละ
เสียสอบตกเลย
โอเคขอบคุณมากแล้วกันนะฮะเดี๋ยวยังไงมีโอกาสเดี๋ยวไว้มา
ครับผม
One Day with ไอซ์กันต่อนะฮะวันนี้ เราสองคนขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน
ได้ครับ
แล้วพบกันใหม่อย่าลืมไปเชียร์เมืองทองกันเยอะๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ